สวัสดีครับมาพบกันกับรายการ The Player นะครับรายการที่จะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับเรื่องราวของนักเตะที่เป็นตำนานเลยครับ เรื่องราวของเกียรติยศชื่อเสียง ความพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจเลยครับกับบทบาทการเป็นนักเตะทุกคนที่ออกมายอมรับกันนะครับเราจะเสนอกันณรายการแห่งนี้ แน่นอนว่าเรื่องราวที่ผ่านมาของพวกเขาเหล่านี้คือตำนานที่ยังมีอีกหลายคนที่เดินตามมานะครับและก็ย่างก้าวบนถนนสายลูกหนังเส้นนี้ พวกเขาคือฮีโร่อันยิ่งใหญ่ ทั้งการใช้ชีวิตบนผืนสนามหญ้าอันเขียวขจีนะครับแล้วก็ชีวิตนอกสนามด้วยการเป็นต้นแบบที่น่าปฏิบัติตาม สำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับทีมงานของเราได้รับเกียรติจากตำนานวงการฟุตบอลไทยผู้ยึดตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวตัดเกมของทีมชาติไทยสโมสรกสิกรไทยสโมสรการไฟฟ้ารวมไปถึงสโมสรฟุตบอลถาวรฟาร์มและอีกหลายๆสโมสรซึ่งปัจจุบันเจ้าตัวก็ยังโลดแล่นอยู่ในวงการฟุตบอลไทยกับการเล่นฟุตบอลอาชีพระดับดิวิชั่นสองให้กับสโมสรฟุตบอลอุตรดิตถ์ เอฟ ซี เสนาะ โล่งสว่างครับเจ้าของฉายาไอ้รถถังแห่งปากน้ำโพเด็กหนุ่มที่มีความสามารถเป็นอาวุธ ใช้วิชาฟุตบอลเป็นใบเบิกทางจนทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จ หากจะย้อนเวลากลับไปสมัยยังวัยเยาว์เลยครับเสนาะเองเกิดในครอบครัวที่ไม่สุขสบายเลยครับค่อนข้างที่จะกระเบียดกระเสียนเลยทีเดียวแต่ฟุตบอลครับก็ลิขิตฝันทำให้เขาเดินทางมาจนถึงขีดสุดจนได้ทั้งหน้าที่การงานครับครอบครัวที่แข็งแรงชื่อเสียงทางสังคมนะครับเสนาะ โล่งสว่างมีครบทุกอย่างณเวลานี้ครับ อารถถังแห่งปากน้ำโพแล้วครับเริ่มต้นเล่นฟุตบอลที่จังหวัดนครสวรรค์บ้านเกิดกับเพื่อนๆแถวบ้านนะครับก่อนที่จะหาโอกาสไปเป็นนักเตะของโรงเรียนจิรประวัตินะครับซึ่งก็เป็นสถานศึกษาชื่อดังนะครับสำหรับน้องๆและเยาวชนที่ต้องการจะเป็นนักเตะของจังหวัดนครสวรรค์ที่นี่เองครับเป็นแหล่งเพาะพันธุ์นักเตะชั้นดีของจังหวัดนครสวรรค์และก็ภาคเหนือตอนล่าง อีกทั้งยังเป็นใบปูทางเข้าสู่สโมสรฟุตบอลอาชีพในฝันของเด็กๆหลายๆคนอย่างสโมสรถาวรฟาร์มนั่นเองครับ เสนาะ โล่งสว่างใช้เวลากับฟุตบอลระดับเยาวชนครับกับโรงเรียนจิรประวัติและก็ลงเล่นฟุตบอลให้กับทีมนครสวรรค์ในระดับเยาวชน ในช่วงเวลาที่แสนลำบากของชีวิตและก็ความตั้งใจคือการใช้ชีวิตให้คุ้มค่าเพื่อที่จะได้สิ่งที่จะเดินหาในอนาคตเสนาะเองใช้เวลาว่างกับการปั่นสามล้อครับ แล้วก็ออกรับจ้างในตัวเมืองนครสวรรค์ ได้ค่าแรงเฉลี่ยแล้ววันละสองร้อยบาทนะครับโดยแบ่งสรรปันส่วนให้กับครอบครัวแล้วก็เติมฝันของตัวเองซื้ออุปกรณ์ที่จะใช้กับการเล่นฟุตบอล ตัวเองทำอย่างนี้มาอย่างต่อเนื่องนะครับจนติดสโมสรฟุตบอลถาวรฟาร์มได้เล่นฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานเข้ามาเล่นในกรุงเทพมหานครนะครับสุดท้ายแล้วฟอร์มการเล่นที่ดุดันเลยครับและความเอกอุของฝีเท้าทำให้เป็นที่ต้องตาต้องใจของสโมสรกสิกรไทยสโมสรระดับเจ้าสัวของเมืองไทยในอดีตได้เจรจาทับทามไปร่วมทัพในยุคของอาจารย์หลังชาญวิทย์ผลชีวินนั่นเองนะครับณสโมสรแห่งนี้เองครับเสนาะประสบความสำเร็จอย่างมากมายคว้าแชมป์ฟุตบอลในประเทศคว้าแชมป์ฟุตบอลสโมสรเอเชียและฟุตบอลระหว่างทวีปอย่างแอฟโรคัพจนทำให้เป็นที่รู้จักอย่างต่อเนื่อง โดยกสิกรไทยในยุคนั้นมีนักเตะชื่อดังมากมายครับไม่ว่าจะเป็นสุรชัยจตุภัทรพงศ์อันเฟรดเนติพงศ์ศรีทองอินสิงโตทวีครับสะสมพบประเสริฐรวมไปถึงวิมลเนียมวรนุช จากผลงานกับแบงค์รวงข้าวที่ระบือในเรื่องของชื่อเสียงเสนาะก็มีชื่อติดทีมชาติไทยในหลายชุดโดยเฉพาะการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพซีเกมและก็เอเชียนเกมที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน สำหรับการแข่งขันฟุตบอลซีเกมเสนาะเริ่มต้นในการแข่งขันครั้งที่ สิบแปด ที่จังหวัดเชียงใหม่ร่วมกับทีมชาติไทยคว้าแชมป์นะครับโดยการแข่งขันครั้งนั้นนับว่าเป็นครั้งที่ตัวเขาเองยังจำได้เป็นอย่างดี โดยสไตล์การเล่นที่ดุดันครับเลยทำให้โดนใบแดงตั้งแต่เกมแรกแต่ว่าหลังจากนั้นมาก็ร่วมงานกับเพื่อนๆและก็พี่ๆนะครับเดินหน้ากอบโกยความสำเร็จจนคว้าเหรียญทองหลังจากคว่ำเวียดนามในนัดชิงชนะเลิศไปสามประตูต่อศูนย์ซึ่งนักเตะในยุคนั้นก็มีทั้งซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนทีทองสุขแก้วพัฒนพงศ์ศรีปราโมทนะครับสุรชัยจิระสิริโชติตะวันศรีปานเนติพงศ์ศรีทองอินครับ เสนาะโล่งสว่างครับยังเป็นนักเตะระดับแม่เหล็กของวงการฟุตบอลไทยในยุคนั้นตัวเขาเองก็มีชื่อติดทีมชาติไทยต่อเนื่องเลยครับในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ สิบเก้า ที่ประเทศอินโดนีเซียและสามารถฝ่าสมรภูมิรบ ในเกมนัดชิงเลิศพาทีมคว้าแชมป์เหนืออีเหนาเจ้าถิ่นได้สำเร็จจากการโดนลูกโทษที่จุดโทษหลังในเวลาเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งซึ่งนักเตะในทีมชุดนั้นนับว่าเป็นยุคที่ยอดเยี่ยม ทีมหนึ่งของทีมชาติไทยตั้งแต่มีมากันเลยทีเดียว โดยนักเตะที่คว้าแชมป์ซีเกมครั้งที่ สิบเก้า ก็จะมีนักเตะชื่อดังอย่างกิติศักดิ์ระวังป่ากฤษดาเพียรดิตนะครับยุทธนาพลศักดิ์โชคทวีพรหมรัตน์นทีทองสุขแก้วดุสิตเฉลิมแสนอะไรครับวิทูลกิจมงคลศักดิ์ตะวันศรีปานธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลสุรชัยจตุภัทรพงศ์อะไรครับเนติพงศ์ศรีทองอินเกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับเดอะตุ๊กปิยพงศ์ผิวอ่อนรวมไปถึงชาญชัยเขียวเสนและก็วรวุฒิศรีมะคะ ขณะเดียวกันเสนาะ โล่งสว่างเองก็ยังมีชื่อร่วมสร้างประวัติศาสตร์ให้กับวงการฟุตบอลไทยด้วยการพาทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศหลังร่วมกับเพื่อนร่วมทีมในยุคนั้นล้มเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลเอเชียนเกมครั้งที่ สิบสาม ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานจากลูกยิงอันสุดสวยของธวัชชัยดำรงอ่องตระกูล เสนาะโล่งสว่างเองก็ยังคงโลดแล่นให้กับกสิกรไทยอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อเสร็จสิ้นจากภารกิจทีมชาติจนสโมสรลดบทบาทจากทีมฟุตบอลกึ่งอาชีพไปเป็นผู้สนับสนุนทำให้เจ้าตัวเลือกที่จะเดินบนเส้นทางฟุตบอลต่อเพราะชีวิตที่เกิดได้ทุกวันนี้ก็เพราะฟุตบอลแหละครับเสนาะโล่งสว่างเองเลือกเล่นให้กับสโมสรฟุตบอลการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคและได้บรรจุงานที่ต้นสังกัดใหม่ตัวเขาเองก็โลดแล่นกับเวทีระดับดิวิชั่นหนึ่งแล้วก็พาทีมทะยานสู่ไทยพรีเมียร์ลีกนะครับแต่ด้วยสังขารและก็ด้วยอายุนะครับทำให้เสนาะเองกลับไปทำงานการไฟฟ้าที่จังหวัดนครสวรรค์พร้อมเล่นฟุตบอลอาชีพต่อเนื่องกับสโมสรฟุตบอลชัยนาท เอฟ ซี ในระดับดิวิชั่นสองจนพาทีมขึ้นมาสู่ระดับดิวิชั่นหนึ่งก่อนที่จะผันตัวเองไปเล่นในระดับดิวิชั่นสองให้กับปากน้ำโพนครสวรรค์และปัจจุบันครับยังสวมสตาร์ทฟาดแข้งในศึกฟุตบอลอาชีพ ในระดับดิวิชั่นสองกับสโมสรฟุตบอลอุตรดิตถ์ เอฟ ซี ช่วงหน้าครับติดตามเรื่องราวของไอ้รถถังปากน้ำโพกันแบบจุใจกับการเสวนาฟุตบอลในอดีตและก็ปัจจุบันรวมไปถึงเรื่องราวที่ผ่านมากว่าจะมาเป็นเสนาะโล่งสว่างครับ